ละกิเลสในตัวตน สาธุชนโปรดพึงสังวร เกิดมาเป็นมนุษย์คือสิ่งสมมุติมันไม่แน่นอน ท่านบอกทำบุญไว้ก่อน อย่าได้อาวรณ์กิเลสตัณหา อย่าได้อาวรณ์กิเลสตัณหา ขอเชิญขอเชิญทุกท่านทำบุญทานพากันถือศีล ทำบุญอยู่เป็นอาจิน มันถือศีล ภาวนา ว่างเว้นจากการงานพาลูกหลานเข้าวัดเข้าวา ศีลสมาธิปัญญา ภาวนาหัดให้เคยภาวนาหัดให้เคย จังว่าเฝ้าทั้งบุญเอาไว้ เดี๋ยวมันสิสายก่อนเด้หนอ ให้คิดเบิ่งเด้อท่านอย่ามัวขานอยู่เลย อย่าสิไล่ลืมถอนคำสอนเด้อท่านเอ่ยพระพุทธองค์กล่าวไว้คันทำได้นั่นแม่นดี สิอยู่พี่หรืออยู่ทางเบื้องพุ่นสิอยู่ไสก็แล้วแต่ให้เจ้าแวะเข้ามาทำบุญเด้อพี่น้องทำบุญด้วยใจศรัทธา ภาวนาถือศีลกินทาน อย่าลืมเด้อ